สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าสิริกัญญามั่นใจ 100% เสียงสวเพียงพอหนุนพิธาเชื่อโหวตผ่านตั้งแต่รอบแรก นางสาวสิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ข่าวสดออนไลน์กรณีนายเฉลิมชัย เฟื่องคอน สว ซึ่งเคยประกาศยึดหลักการเสียงข้างมากจะโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจจะไม่โหวตให้แล้ว เนื่องจากนโยบายมาตรา 112 ว่าเราน่าจะได้เสียงสวครบตามเป้าหมาย โดยจะต้องหาเพิ่มเพื่อสำรองไว้ในกรณีที่มีสวเปลี่ยนใจ นางสาวสิริกัญญากล่าวต่ออีกว่า เราไม่ใช่เพิ่งได้ยินจากนายเฉลิมชัย แต่เห็นสัญญาณมาสักพักหนึ่งแล้ว ทำให้จำนวนเป้าหมายต้องขยับขึ้นเพื่อให้เกิน 376 เสียง ส่งนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ตนขอไม่พูดถึงจำนวนเสียงสวที่มีอยู่ในมือ เมื่อถามถึงการนัดหมายประชุม8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล เพื่อแจ้งความคืบหน้าการรวบรวมเสียงสวนั้น นางสาวสิริกัญญากล่าวว่าคงต้องมีการนัดหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลอีกครั้งอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีการพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการอยู่แล้ว เรายังมั่นใจ 100% ว่าเสียงสวจะเพียงพอในการโหวตนายกรัฐมนตรีพิธาให้เป็นนายก โดยคิดว่าน่าจะโหวตผ่านตั้งแต่รอบแรก แต่เรานั้นก็ไม่ประมาท และเตรียมตัวสำหรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าหากไม่ผ่านในครั้งแรกก็จำเป็นที่ต้องมีการโหวตครั้งต่อๆไป นางสาวสิริกัญญากล่าว ความคืบหน้ากรีดเลือดซิป ชวนหลีกภัยย้ำลูกพรรคยึดอุดมการณ์ชี้ภาคใต้แพ้บิ๊กตู่ต้องรู้ใครเหมาะนำทัพ เมื่อเวลา 11 นาฬิกา 6 กรกฎาคมที่รัฐสภานายชวนหลีกภัย สสบัญชีรายชื่อและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เราถึงการเลือกหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ชุดใหม่ในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ ตนพยายามหลีกเลี่ยง เพราะเห็นคนชอบให้สัมภาษณ์ทำให้มีข้อขัดแย้งโดยไม่จำเป็น จึงพยายามลดความขัดแย้งให้เกียรติทุกคน บางคนพยายามสมัครเป็นหัวหน้าพรรคเช่น พันโทหญิงธิตา รังสิตพล มานิตกุล สมาชิกพรรคที่มาหาตนและกรรมการบริหารพรรคที่พรรคหลายคนเขียนจดหมายมาบอกว่าอยากเป็นหัวหน้าพรรคข้อที่เห็นชัดคือประชาชนส่งไลน์มาแสดงความห่วงใยดังนั้น ผู้ที่พร้อมและต้องการสมัคร จึงไม่อยากออกมาพูดล่วงหน้ายกเว้นนายอลงกรณ์พลบุตร รักษาการหัวหน้าพรรคที่แสดงจุดยืนสมัครชัดเจน และเคยลงสมัครมาแล้ว2 ครั้ง ขอให้ไปรอดูวันเลือกหัวหน้าพรรคตนไม่ขอล่วงล้ำมากกว่านี้ และไม่ขอกล่าวถึงข้อเสนอในเรื่องของการแก้ข้อบังคับพรรค เพื่อให้มีการเลือกหัวหน้าคนใหม่ ส่วนที่ลูกพรรคแสดงความเห็น ในเรื่องของหัวหน้าพรรคจะยิ่งเกิดปัญหาหรือไม่นายชวนกล่าวว่าพรรคมี 25 เสียง บัญชีรายชื่อมีเพียง 3 คนเท่านั้น ควรจะเจียมเนื้อเจียมตัวได้คะแนนบริสุทธิ์ 900,000 กว่าเสียงเท่านั้น กระทั่งในพื้นที่ภาคใต้ยังแพ้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติดังนั้น เราต้องประมาณตัวเองและรู้ตัวว่าคนเลือกเราน้อยแค่ไหน ถ้ารู้สถานการณ์รู้ความจริงอย่างนี้ ต้องคิดในทางบวกว่าพรรคต้องได้คนประเภทใดมาแก้ปัญหา ความคืบหน้าประยุทธ์รับเตรียมนำรายชื่อประธานสภารองประธานสภาขึ้นทูลเกล้าบิ๊กป้อมเข้มไม่ตอบปมคะแนนหาย เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี นางณัชรี อนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรี เปิดเผยเพียงสั้นๆว่าสภาผู้แทนราษฎรได้ส่งรายชื่อประธานสภาและรองประธานสภาทั้ง3คนมายังทำเนียบรัฐบาลแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนที่นายกรัฐมนตรีนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าโดยไม่ต้องนำเข้าที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณา จากนั้นเวลา 8:55 น.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่วันเดียวกันนี้สวมเสื้อผ้าไทยสีชมพูสดใสก่อนพยักหน้ารับหลังผู้สื่อข่าวถามว่าจะนำรายชื่อประธานสภาและรองประธานสภาขึ้นทูลเกล้าเมื่อไหร่ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในช่วงของการ ชมคณะวงดุริยางค์เครื่องลมแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปจัดแสดงคอนเสิร์ตในงาน Band Master Association Annual Convention Clinic ที่ประเทศ สหรัฐอเมริกามีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสและร่วมฟังเพลงอย่างสนุกสนาน อย่างไรก็ตามก่อนนายกจะเป็นประธานการประชุมครม.พลเอกประยุทธ์ทำการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลที่กระทรวงสาธารณสุขนำมาบริการพร้อมทักทายสื่อมวลชนด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมยกมือทักทายว่า สวัสดีจ้าวันนี้ฉันฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่จ้าคืบหน้าอลงกรณ์ท้าคู่ชิงหัวหน้าประชาธิปัตย์เปิดหน้ามาเลย หยุดแบ่งพวกล่าชื่อออกแถลงการณ์ 5 กรกฎาคมนายอลงกรณ์พลบุตรรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และผู้สมัครหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า การประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคประชาธิปัตย์ในวันที่ 9 กรกฎาคมเพื่อเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่จะเป็นไปด้วยราบรื่นไม่มีปัญหาโดยดำเนินการในกรอบของข้อบังคับและธรรมเนียมปฏิบัติของพรรคซึ่งผ่านการเลือกหัวหน้าพรรคมา 8 ท่านแล้วครั้งนี้เป็นการเลือกหัวหน้าพรรคคนที่ 9 ในช่วง 78 ปีของพรรคและเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พรรคประชาธิปัตย์จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชน นายอลงกรณ์กล่าวต่ออีกว่ามีความหวังว่าจะมีผู้สมัคร หัวหน้าพรรคท่านอื่นๆนั้นประกาศตัวก่อนวันประชุมใหญ่เพื่อให้สมาชิกได้ทราบล่วงหน้าถึงแนวคิดจุดยืนนโยบาย แบบตรงไปตรงมาเปิดเผยแต่ขอติติงเรื่องเดียวคือ ไม่ควรจะให้ใครไปล่ารายชื่อและออกแถลงการสนับสนุนคนนั้นคนนี้เพราะตัวแทนสมาชิกหลายคนอึดอัดใจที่ต้องลงชื่อด้วยความเกรงใจ ถ้าแต่ละคนนั้นทำแบบเดียวกันทุกภาค ความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายจะเกิดขึ้นพฤติกรรมแบ่งกลุ่มแบ่งพวกแบบนี้ควรจะเลิกได้แล้วเราต้องการเอกภาพการเปลี่ยนผ่านผู้นำพรรคนั้นจะได้ราบรื่นเรียบร้อย ขอขอบคุณทุกเสียงสนับสนุนและกำลังใจที่มอบให้ผมมาจากทุกภาคส่วน ทั้งที่เป็นสมาชิกและไม่เป็นสมาชิกทั้งที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะภาคเอกชนภาควิชาการภาคประชาชนภาคเกษตรกรเพื่อนข้าราชการผู้นำท้องถิ่นภาคการเมืองอดีตรัฐมนตรีอดีตสสอดีตผู้สมัครสสอดีตกรรมการบริหารพรรคสาขาพรรคตัวแทนพรรครวมทั้งเพื่อนนักการเมืองต่างพรรคผมเชื่อมั่นว่าด้วยสปิริตประชาธิปัตย์สมาชิกพรรคทุกคนจะร่วมมือกันเดินหน้าปฏิรูปพรรคพร้อมสนับสนุน คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่และหัวหน้าพรรคคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ได้รับเลือกตั้งจากที่ประชุมใหญ่วันที่ 9 กรกฎาคมนี้นายอลงกรณ์กล่าว นายอลงกรณ์กล่าวต่ออีกว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องการผู้นำที่มีจุดยืนประชาธิปไตยมีภาวะผู้นำที่เข้มแข็งมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้ามีศักยภาพสามารถฟื้นฟู ปฏิรูปพรรคและสร้างความเป็นเอกภาพภายในพรรคเพื่อให้ประชาธิปัตย์เป็นสถาบันทางการเมืองที่เข้มแข็งแข็งแกร่งในอุดมการณ์และ เป็นพรรคการเมืองทางเลือกหลักของประชาชนอีกครั้งหนึ่งความคืบหน้าวิษณุเชื่อมั่นวันนอนั่งประธานสภาชี้มากประสบการณ์เทียบอุทัย3เสียงก็นั่งประธานได้ ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์แสดงความคิดเห็นหลังสภาโหวตให้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรว่า เรื่องดังกล่าวนั้นไม่มีบทเรียนทางการเมืองอะไร เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ที่หมุนไปหมุนมาซ้ำรอยกันเพราะเมื่อพรรคการเมืองที่เป็นพรรคใหญ่ไม่สามารถตกลงกันได้ก็ต้องเสนอทางออกเหมือนสมัยก่อนที่นายอุทัยพิมพ์ใจชนนั่งประธานสภาแม้จะมีเพียง3เสียงแต่ทุกพรรคการเมืองจะต้องมีความไว้วางใจ ซึ่งวันเดียวกันนี้ก็เห็นได้ชัดว่านอกจากพรรคที่มีเสียงมากคือพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย จะไว้ใจแล้วพรรคการเมืองในซีกรัฐบาลปัจจุบัน188เสียงก็ไม่เสนอใครขึ้นไปแข่งขัน ก็แสดงว่า ไว้ใจนายวันมูฮัมหมัดนอมทาอีกทั้งได้ฟังเสียงจากผู้ใหญ่รุ่นเก่าในสภาอย่างเช่นนายชวนหลีกภัยอดีตประธานสภา อดีตนายกรัฐมนตรีก็ยังชมว่านายวันมูฮัมหมัดนอมทามีบุคลิกมีความรู้มีความสามารถมีความเพียงพอแค่นี้น่ะก็เพียงพอแล้วที่จะบริหารสภาไปได้ด้วยความราบรื่น ผู้สื่อข่าวถามว่ามองอย่างไรในการเสนอชื่อนายวิทยาแก้วภราดัยจากพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นคู่แข่งชิงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1อย่างไม่คาดคิดนายวิษณุกล่าวว่าก็เป็นธรรมดาเมื่อมีการเสนอชื่อชิงอย่างนี้น่ะก็ต้องมีการโหวต